คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ทุกเช้าที่คุณตื่นมา คุณไม่ได้แค่ไปทำงาน แต่คุณกำลังก้าวเข้าสู่สนามรบ สนามรบที่ไม่มีเสียงปืน แต่เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบ การเจรจาที่กดดัน และการตัดสินใจที่มีเดิมพันเป็นอนาคตของคุณ ประวัติศาสตร์นับพันปีสอนเราว่า คนที่ชนะสงคราม ไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด หรือมีอาวุธเยอะที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่ฉลาดที่สุดในการวางแผนครับ วันนี้จะพาคุณไปถอดนิสัยมาปรับใช้กับการสร้างตัว การทำงาน และการเงิน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชนะคนอื่น แต่คือการครองเกมอย่างมีชั้นเชิง เพราะนิสัยเหล่านี้จะเปลี่ยนคุณจากเบี้ยบนกระดาน ให้กลายเป็นแม่ทัพที่กุมชะตาชีวิตตัวเองได้แบบเบ็ดเสร็จ หนึ่ง. ชนะโดยไม่ต้องรบ ซุนวูเคยกล่าวไว้ว่า สุดยอดของชัยชนะ คือการทำให้ศัตรูยอมสยบ โดยไม่ต้องออกแรงรบแม้แต่นิดเดียว ในโลกปัจจุบัน นิสัยนี้คือทักษะการต่อรองและบารมีครับ คนฉลาดในสนามรบจะไม่เอาตัวเข้าแลกกับความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เขาจะไม่เถียงเพื่อชนะแค่คำพูด แต่เขาจะสร้างสถานการณ์ให้ทางเลือกของเขากลายเป็นทางรอดเดียวของอีกฝ่าย การสร้าง win-win situation ที่เราได้เปรียบมากกว่า คือศิลปะขั้นสูงครับ ลองสำรวจดูครับว่าในชีวิตคุณตอนนี้ คุณกำลังเสียพลังงานไปกับการรบในเรื่องไร้สาระอยู่หรือเปล่า คนฉลาดจะเก็บแรงไว้ชิงชัยในจังหวะสำคัญเท่านั้น และใช้ความเงียบและความน่าเกรงขามเป็นอาวุธที่ทำให้คนอื่นต้องเกรงใจโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปากด่าใครเลยสักคำ สอง. รู้เขา รู้เรา และรู้กาลเทศะ ประโยคคลาสสิก รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง ยังใช้ได้เสมอครับ แต่ในยุค เอ ไอ สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มคือกาลเทศะ หรือ timing ครับ คนฉลาดในสนามรบจะไม่บุกตอนที่กระแสลมไม่เป็นใจ เขาจะเฝ้าสังเกตสภาพภูมิประเทศ ซึ่งในปัจจุบันก็คือเทรนด์โลก เศรษฐกิจ และนิสัยของคนที่เขาดีลด้วย เขาจะรอจนกว่าจะถึงจังหวะที่คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำหรือเหนื่อยล้าที่สุด แล้วจึงออกตัว นิสัยนี้สอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตมากกว่าช่างพูดครับ การเก็บข้อมูลให้มากที่สุดก่อนการตัดสินใจ คือความแตกต่างระหว่างความกล้าบ้าบิ่น กับความกล้าที่มีกลยุทธ์ จำไว้ว่าในสนามรบ ข้อมูลที่แม่นยำมีค่ามากกว่าดาบที่คมที่สุดเสมอ นิสัยที่ สาม คือความฉลาดในการซ่อนคม ในตำราพิชัยสงครามบอกว่า เมื่อรบได้ให้แสดงว่ารบไม่ได้ เมื่อจะรุกให้แสดงว่าไม่รุก นี่คือการป้องกันไม่ให้ใครมาดักทางคุณได้ ในโลกการทำงานหรือธุรกิจ การเปิดเผยไพ่ในมือทั้งหมดคือหายนะครับ คนฉลาดจะทำตัวให้ดูเรียบง่าย และธรรมดาจนคู่แข่งตายใจ เขาจะแกล้งโง่ในเรื่องเล็กน้อย เพื่อเก็บงมความฉลาดไว้ใช้ในแผนการใหญ่ การเป็นคนที่เดาทางยากคืออำนาจอย่างหนึ่งครับ อย่าอวดรวย อย่าอวดฉลาด และอย่าอวดแผนการ จงปล่อยให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ทำหน้าที่ตะโกนแทนคุณในวันที่ชัยชนะมาถึงแล้ว การพรางตัวคือการรักษาพลังงาน และลดศัตรูที่จะมาขัดขวางคุณระหว่างทางครับ สุดท้ายแล้ว นิสัยคนฉลาดในสนามรบ ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่สอนให้เราเป็นคนที่มีสติและแผนการในทุกก้าวของชีวิต โลกนี้อาจจะโหดร้าย แต่ถ้าคุณมีกลยุทธ์ที่ถูกต้อง คุณจะไม่ได้แค่ผู้อยู่รอด แต่คุณจะเป็นผู้ชนะที่สง่างามที่สุดครับ สำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องกลยุทธ์และการวางแผนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนำมาใช้เปลี่ยนเกมชีวิตของคุณ ผมขอแนะนำหนังสือระดับลำดับที่ต้องมีติดตัวไว้ นั่นคือตำราพิชัยสงครามซุนวู และ สามสิบสาม กลยุทธ์สงคราม หรือ The thirty-three Strategies of War ของโรเบิร์ต กรีนครับ ถ้าชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับ